สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาแล้วท่านผู้ชม นะครับมือนี้พาเดินทางนะครับมาหาปู่สามแปด นะครับมาหาปู่ตั้งแต่ตองวดแหละครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับปู่ให้หนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่ง นะครับชุดสามตัวปู่เน้นให้สี่เก้าหก ถ้าตัดกับเข่าสี่หกท่านผู้ชม อ่าเอา มาหอดมาถึงแล้วนะครับผมเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื่อนี้ไม่ให้ปูเน้นให้ปูย่ำให้นะครับหลักก็จะพามาถาม นะครับว่าลูกสาวปูงวดนี้เพิ่นให้มาหรือยัง นะครับ บรรยากาศจะเป็นสีครึมๆท่านผู้ชมนะครับก่อนเข้าพรรษานะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะพี่น้องเนาะพรุ่งนี้ก็ อ่า จังเดินทางนะไปทำบุญน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับอ่าเอาไปชมไปฟังน้ำกันพี่น้องมาหาปูแล้วนะครับมื้อนี้มาหาปูอีกท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่ากระไดมาทำบุญน้ำปูแล้วท่านผู้ชม อ่า เอา นะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน ก็ถือว่างวดที่ผ่านมาแม่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าปูให้หนึ่งแปดชุดล่างหนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า นะครับแต่ปูเน้นสองแปดกับสองเก้ามาตัวร่องมาหนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่ง นะครับ ชุดสามตัวสี่เก้าหกถ้าตัดกับเข้าสี่หก นะครับ
มาสาม
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
อ่ะนะครับวันนี้ วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะปูเนาะ อ่านะครับมื้ออื่นก็ จะเข้าพรรษาบ่เฮ้อ อ่า
แม่นค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันพระธรรมชมเอาพาเดินทางมาหาปูสามแปดพี่น้องมาเนี่ยนะครับมาหาปูแล้ว นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม นี่ครับ งวดที่ผ่านมาปู ชุดนี่ถ้าตัดกับสี่หกตรงๆนะปูเนาะ โค้งสุดท้ายนะครับปูเน้นให้สี่เก้าหกชุดบนนะครับครบบนปูกับมาสี่กับหกพี่น้องล่างมาตัวร่องได้พี่น้องเด้อนะครับ มาตัวกลับนะครับปูให้เน้นสองแปด สองเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าตัวร่อง มา มาตัวกลับมาเก้าหนึ่งท่านผู้ชม แล้วก็สองตัวมาตัวนะครับชุดบนปูกันเน้นให้ ศูนย์กับหกอันนี้สูตรสองตัวมาตัวบนนะครับมาหกพี่น้อง อันนี้แล้วก็ ลูกสาวปู่สามแปดทำชมเล็กเด่นเล็กวิ่งนะครับสองกับห้า สองไปหลักร้อย นะครับ ถือว่าเดินดีนะครับ เอามือนี้ไม่ให้ปูย่ำให้ ชุดบนตัวใดปู มาฟังน้ำกันพี่น้อง เปลี่ยนแปลงมาปู
บนบ่แล้วตัวเก่าเนาะ
ครับอ่า
ตัวเก่าน่ะ
ครับครบบนตัวใดปู
ตัวบน
ครบบนเลยพี่น้องเด้อ นะครับครบบนงวดที่ผ่านมามาสี่กับหกนาะปูเนาะ เอ่อมาสี่กับหกเพราะว่าสองสองบ่มีนะครับสี่กับหกมาอยู่ งวดนี้ห้าหกเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสองมาปู
แม่น
ครับ เน้นคู่ใดปูชุดบน
ผู้บน
ครับชุดบนนี้เน้น เน้นตัวใดปู
มักห้า
หายปู
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด โอ้
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด
แล้วก็สองตัวใดปูตัดตัวใด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แม่น
ครับ ยังเป็นตัวเก่า
ตัวเก่านะ
เน้นให้คู่เดียวนี่บ่ปู
ผู้เดียวก็เอาศูนย์แปดไปนั่นนะ
ศูนย์แปดน้ำบ่ปู
แม่นนะ
อืม
ห้าศูนย์แปดนั่น
ครับ ห้าศูนย์แปดน้ำ
นี่
อ่าแล้วก็ศูนย์แปดน้ำ
เออ
อ่าเป็นตัวร่องบ่ปูตัวนี้
ตัวร่องตัวร่อง
ตัวร่อง ตาเน้นคักๆคือหาเจ็ดศูนย์
แม่น
อ่ามาหามาหาปูตองวดปูให้หาเจ็ดศูนย์ อ่า ปู คือไอ้งวดที่แล้วนี่ที่ปูเน้นให้มาหาปูโค้งสุดท้ายนี่สี่เก้าหกเนาะปูเนาะ เออถ้าตัดก็ได้สี่หกตรงๆอยู่เด้ อ่า
แล้วบ่อยนะบ่หา
หลักร้อยพี่น้องหลักร้อยนี่งวดที่แล้วปูให้ตัวเดียวคือสี่แต่ว่าผันมาสองงวดที่แล้วลงให้บ่เขา แต่ว่าหลักร้อยงวดนี้ห้ากับเจ็ดได้พี่น้องเด้ออ่าห้ากับเจ็ดปูเน้นที่หา
เอาหา
อ่าเอาหา ปูให้หาเจ็ดศูนย์ มือนี้ตัวร่องคือหาศูนย์แปดบ่ปู
เออหาศูนย์แปด
หาศูนย์แปดติปู โอ้
ไม่ใช่หรอก
ชุดล่างติปูบัดนี้ชุดล่าง งวดที่แล้วล่างปูแม่นเด้อมาตกกลับซื่อๆพี่น้องเนาะปู <laughs> มาตัวร่องปูเป็นเน้นแต่สองแปดสองเก้า ชุดล่างตัวเก้าปูปู อ่า อะไรปู
เลขที่รถมันบาหา หาสามนะ
ลูกสาวบ่ปู
แม่นหาสามกับแปดสามมันว่า
หาสามกับแปดสาม
แม่น
ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดปูเพิ่นบอกบ่
วิ่งอ่ะวิ่งหานี่แหละ
วิ่งหา เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขวิ่งลูกสาวปูนะครับวิ่งห้า จับคุณจับกูให้ตัวใดก็ปู
ห้าสามกับแปดสาม
ห้าสามกับแปดสามด้วยพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าวิ่งวิ่งหาตัวเดียวเนาะปู
เออวิ่งหาตัว
วิ่งห้าตัวเดียวนะครับแต่ว่าเพิ่นจับให้มีห้าสาม กับแปดสาม สองคู่นี้เด่นซ้ำกันมาปู
เออจำไป
อ่าเอาพี่น้องนะครับผู้ใดรอ อ่าเล็กวิ่งลูกสาวปูก็ถือว่าแม่นอยู่เพิ่นจับคู่ให้คือ ห้าสามกับแปดสามแม่นบ่ปู
แม่น
ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้หาตัวมาใส่หาเลย อ่านะเพิ่นให้แค่คู่หนึ่งหรือสองคู่ทุกงวด อ่า เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อ่าเลขลูกสาวปูสามแปด ชุดล่างตัวได้ปูของปูเอา อ่าให้ปูย้ำให้อีกที่พี่น้อง อ่า หาได้ไปหาลอตเตอรี่ ชุดบนหาเจ็ดศูนย์นะปูนะ
เออ
อ่าแล้วก็ปูมามือนี่ปูให้ห้าศูนย์แปดตัวรองแล้วก็ศูนย์แปดนะครับชุดเน้นกับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าชุดบนหาเจ็ดศูนย์ตัวรองคือห้าศูนย์แปด นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ได้ได้พี่น้องได้สามตัวเนี่ยนะครับ หามาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ เอาให้ปูย้ำชุดล่างให้ปู นั่นคือเกาบปูหาให้กันบ่ปู
หาหาคือก่อน
ครับอืม
หา
เน้นคักๆคู่ใดปู
มันคือมาเขาเรียกมันอีหลีหาสาม
หาสามติปู
เออนี่เด้
ครับ
ห้าสาม
หาติปู อ่านี่พี่น้อง นะครับ ล่างของปูกระเด็นหาได้พี่น้องเด้อ
ห้าสาม
ของปูนี่มีหา หลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามบ่ปู
เออนี่แหละ
ครับ
มันจะเป็นห้าสามของมัน
หาของปูก็วิ่งหา
เออหานี่
ของปูก็ให้หาสามนี่ปู
นั่นเดี๋ยว
อ่า
ตัวนี้ละ
ครับ
ห้าสามนี่ละ
หาสาม
เออ
เน้นหาสามบ่ปู
แม่นละแม่นห้าสาม
เอาปู นี่เอาท่านผู้ชม นะครับนี่ที่ปูให้ที่มาหาปูตองวดครบบนนะครับนี่ครบบนห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เพิ่มพี่น้องหาศูนย์แปดมันมาปู
แม่น
หาศูนย์แปดศูนย์แปด อ่ะเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมไปปู ปูหลักหน่วยว่าปู
เออแม่น
อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม ปูเลยว่าหาสามได้พี่น้องได้ชุดล่าง
ลง ลงสาม
หลักหน่วยลงที่สาม
ห้าก่อนลงหนึ่งสิ
อ่าก็เลยมั่นใจหาสาม
แม่นละนี่ก็ศูนย์หกลงตัวนี้ลงสองตัวนี้มันส้นตัวเดียว
อ่า ครับ มั่นใจหลักหน่วยสาม
แม่นละ
ถ้าหลักสิบตัวใดปูหลักสิบล่าง
หาคือก่อนนะ
หาคือเก่าขันหาบ่มาจะเป็นหยังปู
หา หานี่แหละ
หาเอาท่านผู้ชม นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องได้อปู่สามแปด สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเป็นแนวทาง หามาคาชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆครับ
เรียกไปมักอะ ได้หลักสิบเลยบ่ทันพิจารณาปูบ่มัก
ครับ
ปูมามักลังนี่หามันมาส่วนหานี่
มาหา อืม
นี่หลักสิบเด้หลักสิบลังเด้
สี่กับหา
หลักสิบบนเด้นี่เด้อ
ขอรักสิบน
เออนี่ดินี่นะแม่นเบิดทุกงวดเลยนี่
ครับ อืม
สองตัวนี่บางหันก็ดีเด้
สี่
สี่
เอาตอนวันนี้ปูขึ้นจับให้เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด
มันบ่เข้า
โอ้
มันเข้าเข้ากันกับสูตรนั้น
มันบ่เข้ากันกับสูตรนั่น
อืม
อ้าวท่านผู้ชมนะผม
สูตรนี้ก็บ่ผิดจักเที่ย
ครับ
มาหลักสิบแท้เลยนี่
อ่า ครับปู อ่า
นี่เดี๋ยวบางหันก็สี่
ครับ
นี่นี่ห้าก้อนก็ได้นี่เด้
อ่า
เก้า
ครับ
กับสองนี่ก็ห้าห้าสองนี่ก็ศูนย์นี่เห็นมัน
ครับปู ครับ อ่าท่านผู้ชมนับครบบน นับครบบนห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับหลักร้อยห้ากับเจ็ดได้พี่น้องได้อผู้ใดมักหลักร้อยนะครับที่ปูไห่ตองวดคือหาเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับคู่เดียวนะครับหางเดียวคือหาเจ็ดศูนย์ นะครับมากมันนี่ปูไห่ตัวรองคือหาศูนย์แปดอยู่ในชุดมากครบบนนี่แหละพี่น้องนะครับตัวรองคือศูนย์แปด นะครับวิ่งล่างห้า นะครับหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามมากมันนี่ปูปูเน้นให้หาสาม นะครับ นะครับไปหาลอตเตอรี่ไปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกสาวปู่สามแปดพี่น้อง สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่งห้า นะครับปูว่าเพิ่นให้มาหาสามกับแปดสามมันบ่ปู หาสามกับแปดสามอ่า นะครับก็ตรงกันกับของปูพี่น้องเนี่ย ของปูกะ หาสามเน้นหาสามเลยบ่ปู
แม่นแม่นอ่ะ
แต่ว่าชุดล่างนี่มั่นใจหาคือกันบ่ปู
เออมันใจหาเนี่ย
โอ้ นะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
ลักลอยลักลอยก็มาขาดเด้อ
หลักร้อยก็หลักร้อยกับหาปูว่าเน้นหาได้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยนี่ปูว่าเน้นห้า อืม มาครบบนห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองจับเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้ นะครับ อ่า นะครับอันนี้แคปหน้าจอพี่น้องนับชุดล่างหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสามหาลอตเตอรี่ไว้เลยตัวร่องนี่ก็หาไว้
โอ้ซุ่มนี่มักสูตรนี่ก็นี่เด้อ
อ่า ครับ
สิบสิบหน่วยเด้อนี่นะ
ครับ
นี่ก็บ่ผิดจักเที่ยอีก
สูตรนี้เนาะปูอ่าปูมีหลายสูตร
สูตรบน มันหลายสูตรเลย
อ่าครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ
นี่เด้อมันหากว้างกันนี่สี่ถึงที่ดีอันนี้ก็ได้เก้าตัว
ครับ เอา นะครับอันนี้ลูกสาวปู่สามแปดพี่น้องวิ่งห้าตัวเดียวของเพิ่นจะเน้นบนบ่ปู
แม่นน่ะ
อ่าเน้นบนนะครับหาสามแปดสาม
บนบนล่างนะมันว่าบนล่างเลย
บนล่าง
เออมันว่าบนล่าง
กันล่างไว้นํ
นี่นี่ตัวนี้มันมักคูณ
มาคู่นี่
มันมักหาสาม
มาหาสาม
แม่นน่ะ
อืมใส่ปู เพิ่นมาคู่ใดกับปู
มักคูณ
มาคู่นี่
ห้าสาม
อืม ปูกันเลยเน้นเน้นหาสามเพื่อกัน
นั่นแหละเออมันเข้ากันมันตรงกัน
มันตรงกัน เข้ากัน
ตัวนี้ร่องมันว่าร่อง
แปดสามตัวร่องอ้าวท่านผู้ชมนะครับ ปูชุดบนมาคักๆตัวใดกับปู
ชุดบนผู้ก็มักหาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
หาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
ชุดล่างเลยปู
ชุด ชุดล่างก็ห้าสามนี่แหละ
หาสามนะครับปูมาขาได้พี่น้องเด้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเอาพูดละพี่น้องใกล้ๆจึงจะมาหาปูอีกนะครับ อ่า
เนี่ยซุ่มบ่ให้เขาเจ้าเบิ่งนั่นมัก
ครับ
สิบหน่วยสิบหน่วยมันเป็นจักเที่ยนี่ก็ได้
อ่า สูตรบนบ่ปู
เก้าตัวเออบน
อืมแต่มันคนละบ่ตรงกันที่ปูเนี่ย
มันนั่นแล้วนี่
เพราะว่าสูตรเขาบนปูอีกสูตรบ่มีเก่า
บ่นั่นแหละมันผู้บ่มัก
อ่า
<laughs> มันบ่เข้ากัน
<laughs> มีหลายสูตรนะปูเนาะ
มันหลายสูตร
อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับเบ้าเท่ากับ
ถึงที่ดีเด้อคู่งวดเด้นี่ก็ได้เก้าตัวนี่คู่งวดเด้
ครับปู ครับ ครับ เอากราบขอบบุญขอบ เอาปูว่าสูตรนี้เบิ้งในได้พี่น้องได้เนี่ย
คู่งวดนี่ก็ได้
นะครับสิบหน่วยบน
นี่นี่
หน่วยอันนี้สิบปะปูเนี่ย
เออสิบนี่เดี๋ยวนี่
หกหนึ่งสาม
เดี๋ยวนี่นี่นี่สองหนึ่งนี่เห็นบ่นี่ออกมา
ครับ อ่า
นี่ก็สี่สามเห็นบ่นี่นะ
เอาพี่น้อง
นี่นี่
ผู้ใดอยากได้สูตรนี้
ส่วนนี้
จดเอาพี่น้องหลักสิบบนหกหนึ่งสามหลักหน่วยเก้าศูนย์สี่ปูว่าสูตรนี้เขาเขาดี
เออนี่ เขาคุกงวดอันนี้ก็ได้
ได้จักคู่กับปูเนี่ย
นี่
จับได้จักคู่
เข้าโตเข้าคู่
เก้าคู่
เออนี่บ่ผิดจักเที่ยนี่ก็
หลักสิบหกหนึ่งสาม
เออ
หลักหน่วยเก้าศูนย์สี่อ้าว
เห็นบ่มาหันเห็นมันออกมานี่เลย
ครับ
สี่หกนี่เห็นบ่
ครับปูอ่าพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งในพี่น้องเด้อ
มันหลายสูตรนี่
นะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม อ่ามื้ออื่นก็เป็นวันพระนุปูเนาะ ครับผม นะครับเข้าพรรษาพี่น้องทำบุญน้ำกันนะครับผม เดินทางไปทำบุญนะครับผม อ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านได้พี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานให้เฮงให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
อัน